วิกฤตการณ์การเงินในเอเชียปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อวิกฤตต้มยำกุ้ง ส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจไปทั่วโลก ประเทศเกาหลีใต้เองก็คือหนึ่งในนั้น บริษัทห้างร้านที่ได้รับผลกระทบต่างก็พากันปิดกิจการ ผู้คนตกงานจำนวนมาก แต่ใครจะรู้ว่าในวิกฤตครั้งนี้กลับเป็นโอกาสใหม่ให้ประเทศเกาหลีใต้ค้นพบอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาประเทศหลุดพ้นจากปัญหาเศรษฐกิจ อุตสาหกรรมที่ว่านั้นคือ e-sport เมื่อมีคนตกงานจำนวนมาก ก็ทำให้ผู้คนส่วนใหญ่มีเวลาว่าง และเลือกที่จะเอาเวลานั้นมาใช้ผ่อนคลายความเครียดให้ตัวเอง และวิธีผ่อนคลายความเครียดนั้นก็คือ การเล่นเกม และนี่คือจุดกำเนิดของอุตสาหกรรม e-sport ที่แท้จริง
คือช่วงนั้นเป็นวิกฤตเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียเลย ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยก็ได้รับผลกระทบมาก แล้วพอดีช่วงนั้นก็เกิดภาวะการว่างงานไม่มีอะไรทำนะครับ คนเกาหลีก็เลยไปรวมตัวกันที่ร้านอินเทอร์เน็ต ในช่วงที่เกาหลีใต้เริ่มบูมขึ้นมา ขอเริ่มจากเกม star craft แล้วกัน นักกีฬาแจ้งเกิดใน star craft เนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็มาจากเกาหลีเหมือนเป็นดาราเลยมั้งครับ ผมยังจำได้อยู่เลยว่าการแข่งขันมีอยู่รอบหนึ่งที่แข่งกันในโรงเก็บเครื่องบินนะครับ ซึ่งบริษัทเกี่ยวกับเรื่องของการบินเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ ซึ่งมันดูไม่น่า relate กันได้เลย ไม่น่าเข้ากันได้กับ e-sport แต่ว่าที่เกาหลีใต้มันก็เกิดไปแล้ว ช่วงที่เกิดภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจตรงนั้นเนี่ยมันคลิกลงล็อกกันพอดีนะครับผม แล้วก็เกิดการ mass viral เกิดขึ้นกับ e-sport ตรงนั้น
สถานีโทรทัศน์เป็นหน่วยงานแรก ๆ ที่เห็นโอกาสจากวิดีโอเกม และเปลี่ยนสภาพมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการแข่งขันเกมอย่างจริงจัง นักเล่นเกมที่เคยตกงาน สามารถฝึกเล่นเกมจนเก่งพอที่จะมาแข่งล่ารางวัล ทำเป็นงานประจำหาเลี้ยงดูตัวเองได้ และเมื่ออุตสาหกรรมบูมขึ้น มีเม็ดเงินหมุนเวียนจำนวนมหาศาล ไม่นานนัก รัฐบาลเกาหลีใต้ก็มองเห็นโอกาสในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอุตสาหกรรมที่เพิ่งค้นพบใหม่ อย่างวิดีโอเกม
เกาหลีเนี่ยพอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเกิดขึ้นกับประเทศของเขาเนี่ยเขาเลยพัฒนาทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งก็คือประเภทเกมออนไลน์ขึ้นมา แล้วเขามีความหนักแน่นในเรื่องของการสร้าง community เกมในยุคนั้นเนี่ยมันเริ่มมีอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนาะพอมีอินเทอร์เน็ตแม้ว่าความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วนะครับเกมฝั่งเกาหลีเนี่ยมีเยอะมากให้เลือกความเก่งของเขาคือการสร้าง community ให้กับกลุ่มคนที่ชอบมาเล่นในแพลตฟอร์มที่เป็นอินเทอร์เน็ตเกมหรือเกมออนไลน์เกม
มีการเข้ามาก่อตั้งขององค์กรของเคสปานะครับผมซึ่งเป็นองค์กรเกี่ยวกับ e-sport ของทางด้านเกาหลี ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่กับตัวของทางภาครัฐในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว น่าสนใจตรงที่ว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ e-sport เนี่ยมันเข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามันสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยครับเข้ามาในประเทศได้อีกด้วยนะครับและที่สำคัญคือมันโตไวอย่างไม่น่าเชื่อครับ ตรงที่ว่ามันเป็นจุดสนใจของเจเนอเรชันใหม่ๆ
ธุรกิจแรกที่เกาหลีขึ้นชื่อเลยคือดาราศิลปินใช่ไหมครับคอนเทนต์ความบันเทิงอย่างเงี้ยนั่นคือคอนเทนต์เนื้อหาแล้วแล้วทางรัฐบาลเกาหลีก็สนับสนุนว่า e-sport หรือเกมเนี่ยเป็น Product ตัวหนึ่งแล้วก็เป็น Product ที่พัฒนาให้กับชาติของเขาเองเขาก็พยายามที่จะปรับรูปแบบเจ้าเกมตัวนี้เนี่ยให้เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ทำเป็นธุรกิจสำหรับแบบเก็บเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามานะครับเม็ดเงินที่ว่านี้มาจากประเทศอะไรบ้างก็เอาง่ายๆคือไทยเนี่ย ประมาณหนึ่งเลยไทยไทยเยอะมากในช่วงที่เกาหลีเขาเริ่มทำเกมออนไลน์ใหม่ๆเนี่ยธุรกิจการขายไอเทมหรือประกาศขายไอเทมเกาหลีเองนะครับเป็นต้นในการที่จะประมูลสินค้าไอเทมในเกมเนี่ยแน่นอนว่ามูลค่าของธุรกิจในตอนนั้นน่ะทำให้เจ้าของหรือ Publisher ที่สร้างเกมขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเติบโตได้ด้วยเลยแล้วก็ทำให้กระแสใน สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยเกมออนไลน์เซิร์ฟเวอร์เกาหลีโผล่มาเพียบเลยเพราะอะไรครับเปิดมาเพื่อที่จะดึงเงินก้อนนี้เข้าสู่ประเทศของเขา ตอนนี้นะฮะแพลตฟอร์มที่ดังอยู่ในเกาหลีคือ พี ซี Game นะครับแล้วก็ Mobile Game พี ซี Game ของเขาเนี่ยเขามี store ของเขาเลยทำรายได้แล้วก็เอาตัวแอปต่างๆเนี่ยไป plug in กับ store ที่ดาวน์โหลดเล่นกันเองถ้าเกิดว่าคุณเล่นตัวเกมนี้หรือโหลดเกมนี้ขึ้นมาเนี่ยสามารถเอาแต้มอะไรบางอย่างเนี่ยมาใช้งานได้กับสาธารณูปโภคเช่นค่ารถนะครับต่างๆไอ้บัตรเติมเงินเนี่ยถ้ามันใช้งานควบคู่กับการขึ้นรถบัสรถเมล์รถทัวร์อะไรก็ตามแต่เพื่อจ่ายเนี่ยหักเงินในบัตรแต่มันจะไปเพิ่มเงินอะไรบางอย่างในเกมถ้าเราใช้สินค้าหรือสนับสนุนเศรษฐกิจของประเทศของเราเนี่ยมันจะไป top up เขาเรียกว่า virtual money ในระบบของเขาเองเพื่อเอาไป redeem เกมที่คุณเล่นอยู่ได้ครับผมนั่นคือเศรษฐกิจที่เป็นแบบดีมากเลย
จากร้านอินเทอร์เน็ตสู่นักเล่นเกมมืออาชีพ จากของฆ่าเวลาสู่อุตสาหกรรมชั้นนำของประเทศ ทุกอย่างนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้บนทัศนคติที่เห็นเกมในด้านลบเพียงด้านเดียว เพราะอุตสาหกรรมเกมและอีสปอร์ตไม่ได้มีเพียงแค่นี้ แต่สามารถเป็นอะไรให้เราได้อีกมากมาย ขึ้นอยู่กับว่าใครพร้อมจะคว้าโอกาสมากกว่ากัน